โอ้นี่ฮะลูกนมแมวฮะน่าสุกแล้วนะ น้าเล็กเก็บมาแล้วนะนี่เดี๋ยวจะเอาไปไว้เพาะกัน เนี่ย ก็ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปรีดเอาเมล็ดเขาด้วย เอาไว้เพาะกัน ถือว่าเป็นไม้หายากนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็มาที่ พุ่มของต้นนมแมวนะ วันนี้เรามาดู เมล็ดหรือว่ามาดูผลของนมแมวที่เราเคยดูไว้ว่ามันสุกหรือยังนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะว่า นมแมวนะ ผลเล็กๆของเขาที่เป็นพวงนะ มันสุกแล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปเลิกงานวันนี้เราก็ ว่างๆเดินเที่ยวป่ากันอีกแล้วอ่ะมาดูลูกนมแมวอ้าวนี่ฮะ ออกสีเหลืองๆส้มๆนี่ก็แสดงว่าแก่แล้ว เนี่ย เดี๋ยวดูอีกพวงหนึ่ง โอ้นี้ส้มกว่า อันนี้ถือว่าสีเข้มกว่าเยอะเลย อ้าวมีแตกด้วยฮะนี่นี่นี่ นี่แสดงว่ามีเม็ดเห็นดำๆอยู่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวน้าเล็กก็ลอง นี่นี่เม็ดของเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูโอ้ยนู่น มีมันแตกกระเด็นแล้วไป โอ้ยมีลูกร่วงด้วย มันร่วงไปนี่นี่นี่ ให้ดูกับเม็ดมัน นี่ฮะเม็ดเป็นแบบนี้ ดำๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไปก่อนเดี๋ยวจะไป แหวกให้ดูเก็บกันดีกว่านี่ เด็ดออกให้หมดเลย นี่ฮะ นี่เนื้อข้างในครับ ส่วนตัวนี้กำลังเริ่มแก่ๆเก็บไปเลยฮะนะไม่ต้องไปเนี่ย เราเอาไว้ไปเพาะพันธุ์นะ เนี่ย ส่วนที่ยังไม่แก่แล้วก็รอไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลังนี่มีฮะเนี่ยลูกยังไม่แก่เนี่ยสีเขียวๆ นู่นยังมีอีกพวงหนึ่งฮะนี่อยู่นู้น แก่ละแก่ละ ไปเก็บสอยเลยโอ้โหมดแดงเต็ม มดแดงเต็มไม้เต็มมือเลยทีนี้ เนี่ยโอ้โห มดแดงไต่ขึ้นแขนสรุปผลกันหน่อยฮะก็ได้ถือว่าเยอะอยู่นะ รวมเกือบ ยี่สิบ ลูกอะ เนี่ยพร้อมเมล็ดเขาด้วยนะ โอ้มีร่วงมีร่วงเนี่ยลองดูบีบดูนะว่าหนึ่งเมล็ดเขาหนึ่งลูกเขาจะมีกี่เมล็ด หนึ่ง โอ้มีแค่มีสามเมล็ดก็โอเคนะ แล้วลองดูตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆก็มีหนึ่งเมล็ดก็โอเคโอเคนะถือว่าใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเอาไว้เพาะกันละกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ พามาเก็บ ลูกนมแมวนะเอาไปไว้เพาะกันครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ